สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาเปิดไพ่ Chubby Cat กันนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ ว่าความรักของคุณช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ มาเรามาดูกันนะคะว่ามีไพ่อะไรบ้าง High Priestess นะคะ The Empress The Lover Queen of Pentacles Tower 5ไม้ 8 ดาบ King of Pentacles King of Swords King of Wands นะคะไพ่ใต้สำรับเป็น The World นะคะ คุณนะคะไพ่ The High Priestess นะคะ คุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะแล้วก็เป็น The Empress ของเขาในใจด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่ใจดีอบอ้อมอารีนะคะ เป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาเลยนะคะ ส่วน The Lover นี่นะคะก็เป็นคู่รักนะคะที่รักกันดีนะคะ แล้วก็ Queen of Pentacles ก็คือมีความที่มั่นคงในความรักนะคะ เพราะว่าตัวเหรียญเนี่ยเป็นธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรนะคะ The Lover ก็จะเป็นราศีเมถุนนะคะThe High Priestess นี่ก็จะเป็นตัวแทนของคนวันจันทร์นะคะ The Tower ก็มีการจบกันกระทันหันนะคะ มี เรื่องที่ไม่เข้าใจแต่ว่า The Tower ไม่ต้องตกใจนะคะ คือเป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือเกิดอะไรที่แบบกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว แล้วมันก็จะเปลี่ยนไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีขึ้นนะคะ ก็ดูไพ่อื่นประกอบ ส่วน 5 ไม้เนี่ยมันอาจจะมีความขัดแย้ง มีความวุ่นวาย หรือว่ามีคนหลายคนเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ความรักของคุณนะคะ ในช่วงนี้นะคะ หรืออาจจะหมายถึงหน้าที่การงาน ญาติครอบครัวเขากำลังมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรือว่า ครอบครัวกำลังไปสะสางปัญหาอะไรพวกนี้อยู่นะคะ8ดาบก็คือ กลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะคะ ไม่รู้ว่าจะเอายังไงจะเดินไปทางไหนนะคะ อาจจะกำลังแก้ปัญหามีปัญหาส่วนตัวอยู่แต่เรื่องความรักด้านโน้นนี่ดีหมดเลยนะคะ แค่มี The Tower เท่านั้นเองนะคะ ใน King of Pentacles เนี่ยมาขยาย The Lover นะคะ King of Pentacles เนี่ยก็เป็นคนที่ มีความมั่นคงทางการเงินนะคะ มีอีโก้แล้วก็ในการตัดสินใจที่จะมี ความรักหรือครอบครัวเนี่ยก็จะใช้สมองมากกว่าใจนะคะ เขาก็จะใช้เวลานานนะคะในการดูคน ส่วน King of Swords เนี่ยเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่เรียกว่ากล้าตัดสินใจนะคะ ส่วน King of Wands เนี่ยราชาไม้นะคะ แทน ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ก็ เป็นคนที่มี passion นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีแรงปรารถนานะคะ ตัว King of Swords เนี่ยแทนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ ธาตุดินนะคะ เหรียญพฤษภกันมังกรนะคะ อันนี้ก็เมถุนตามที่กล่าวไปแล้วนี่ก็คือคนวันจันทร์นะคะ ในลักษณะของ ความรักของคุณช่วงนี้เนี่ย อย่างที่ได้พูดไปนะคะ ตัวนี้ค่ะ The High Priestess เนี่ยหมายถึงว่าเป็นคนมีเสน่ห์ใช่ แต่ว่าในอีกลักษณะหนึ่งก็คือ คุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ในความลับนะคะ The High Priestess แล้วก็ยังไม่มีสถานะนะคะ ส่วน The Empress เนี่ยคุณก็ยังเป็นคนที่เขามองว่าดีที่สุด หรืออีกความหมายหนึ่ง The Empress อาจจะหมายความว่าเขามี The Empress ในใจแล้วเขาอาจจะมี คนของเขาแล้วมีแฟนแล้วมีตัวจริงแล้วนะคะส่วน The Lover เนี่ยก็คือเป็นความรัก ที่มีให้กับคุณหรือว่าใครๆก็ตามนะคะแต่ The Lover เนี่ยคือรักทางเลือกหมายความว่ามีมากกว่า 2 คนนะคะ หมายความว่ามีเรา 2-3 คนเป็นต้นไปนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถึงขนาดแบบ เก้าถ้วย ถ้าเก้าถ้วยเนี่ยมันจะเป็นคนที่เจ้าชู้นะคะ แต่ว่า Lover แสดงว่าเป็นรักทางเลือกก็อาจจะมากกว่า 2 คน หมายความว่าตัวเขาหนึ่งแล้วก็มีอีก 2 คนในความสัมพันธ์มากกว่าหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ The High Priestess น่าจะหมายถึงคนในความลับคนไม่มีสถานะ The Empress มันก็คือตัวจริงเขาแฟนเขาอาจจะมีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะกำลังมีปัญหากันอยู่ก็เลยมีไพ่แปดดาบกลับไม่ได้ไปไม่ถึงมาขยายนะคะ ส่วนห้าไม้เนี่ยก็คือมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องหลายคนนะคะ ซึ่งถ้ามองจากหน้าไพ่อะมันตีได้หลายความหมายนะคะ อย่างที่บอกไป The Lover มีมากกว่า 2 คนนะคะ มันคือรักทางเลือกมันจะมีอยู่ 2-3 คนเลยนะคะ ก็อาจจะ 1 คือคุณ 2 คือแฟนตัวจริงเขาอ้าวแล้ว 3 มี Queen Pentacle มาอีกค่ะ ก็คืออาจจะมี 3 คนนะคะ หรืออาจจะ 2 คน นะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือ The Empress อย่างที่บอกก็ตัวจริงเขาแต่เขากำลังมีปัญหากันอยู่ ตัดสินใจไม่ได้นะคะ ก็เลยเป็นไพ่แปดดาบนะคะ กลับไม่ได้ไปไม่ถึงไม่รู้จะเอายังไงดีจะเลิก หรือว่าจะทำยังไงดี แต่ว่ามองอีกแง่มุมหนึ่งคุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนในความลับไม่มีสถานะ หรืออาจจะหมายถึงว่า The Empress เนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงแฟนตัวจริงก็ได้ ถ้ามองอีกแบบนึงก็คือ The Empress คือคนที่ดีที่สุดก็คือคุณ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ถ้าทั้งหมดเนี้ย หมายถึงคุณอย่างเดียวเลยก็ได้ หรืออาจจะหมายถึงว่ามีหลายคนในความสัมพันธ์ก็ได้ขึ้นอยู่กับบริบทนะคะ ว่าคุณถามเรื่องอะไรแต่ในที่นี้เราถามถึงว่าตอนนี้เนี่ยความรักเป็นยังไง เพราะฉะนั้นน่าจะหมายความถึงภาพรวมไม่ได้หมายถึง ตัวคุณอย่างเดียวหมายถึงว่าความรักนะคะณตอนนี้ เป็นยังไงบ้างความรักของคุณช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็จะเห็นว่านี่ค่ะ ก็คือ อย่างที่บอกมี1มี2มี3นะคะ คนที่มั่นคง ก็มีคนที่เหมือนกับว่านั่งให้ความรักเขาอย่างมั่นคงนั่งแช่เลยค่ะราชินีเหรียญนะคะ แล้วก็คนในความลับ แล้วก็มีแฟนตัวจริง แล้วก็มีรักทางเลือกมากกว่า2นะคะ อันนี้ก็ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ เพราะว่ามีปัญหากับ The Empress เขาอาจจะหมายถึงแฟน หรืออย่างที่พูดไปแล้ว หมายความว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุดถึงแม้คุณยังไม่มีสถานะ คุณก็เป็น The Empress ที่ดีที่สุดสำหรับเขา แล้วคุณก็มั่นคงกับเขาเป็น Queen of Pentacles หรืออย่างที่บอกไปอาจจะหมายความว่ามีถึง 3 คนนี้เนี่ยค่ะ High Priestess คือคุณ The Empress อาจจะหมายถึงแฟนเขา แล้วก็ Queen of Pentacles อีกคน มันก็เลยกลายเป็นรักทางเลือกนะคะ The Lover เพราะว่า The Lover เนี่ยรักทางเลือกมันจะมีมากกว่า 2 คนคือเรา 2-3 คนนะคะ ไพ่5ไม้อย่างที่บอกไป มีความขัดแย้งนะคะ หมายถึงหน้าที่การงานกำลังยุ่งอยู่ก็ได้ หรืออาจจะหมายถึงว่ามีคนในความสัมพันธ์หลายคนนะคะเขาก็เลย ต้องจัดการนะคะ เพราะว่ามันก็หลายคนก็เยอะแยะนะคะ หรืออาจจะหมายถึงมี ครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะKing of Pentacles ก็น่าจะคือตัวแทนเขาเนี่ยค่ะ มีบุคลิก 3 คนในตัวเลย King of Swords ก็คือเด็ดเดี่ยวอย่างที่บอกไป ราชาไม้ก็มี passion นะคะ ส่วนไพ่ใต้สำรับเนี่ย The World ก็คือ ยังไม่ได้สิ้นสุดนะคะ The World เป็นคนต่างชาตินะคะ ต่างศาสนา ต่างจังหวัด ต่างประเทศได้นะคะ อยู่คนละอำเภอ คนละจังหวัด คนละประเทศก็ได้นะคะ คุณอาจจะอยู่เมืองไทย เขาอาจจะอยู่ออสเตรเลีย อังกฤษอะไรอย่างนี้ หรือเขาอาจจะอยู่หาดใหญ่ คุณอาจจะอยู่นนทบุรีหรือกรุงเทพอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็ในไพ่ The World เนี่ยมันก็มีอีกความหมายหนึ่งก็คือ move on เป็นวงกลม แต่ในนี้เนี่ยมันยังไม่มีภาพว่าเดินหน้าหรือถอยหลังนะคะ ก็แค่เราถามเรื่องของความสัมพันธ์ที่ว่าช่วงนี้เนี่ยความรักของคุณเป็นยังไง แล้วมันขึ้นมามี The Lover คือไพ่ทางเลือกก็แสดงว่ามีมากกว่า 2-3 คนในตอนนี้นะคะ แล้วไพ่ด้านล่างเนี่ยก็ขยายแต่ละตัวขึ้นมาอย่างที่พูดไปเลยค่ะ แล้วก็เราจะมาเปิดไพ่ Romance Angel กันนะคะ มาดูว่า ไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะ ไพ่ Oracle นะคะ Codependency นะคะ กับผัว very soon นะคะ เร็วๆนี้นะคะ ก็ ให้ตัดสินใจนะคะ เคลียร์ สิ่งที่คุณต้องการตอนนี้นะคะ แล้วมันก็ จะ เป็นสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ก็จะเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ เพราะว่า very soon codependency นะคะ ก็คือ addiction are affecting your romantic life นะคะ การยึดติดนะคะ หรือว่าความมี passion นะคะ ก็อยู่ในชีวิตโรแมนติกของคุณนะคะ affecting มันแปลว่าเป็นความชอบอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ เป็นความหลงใหลนะคะ อันนี้ you deserve love นะคะ you are lovable นะคะ คุณควรค่าที่จะถูกรักนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่น่ารักนะคะ ยังไงคุณก็ยังอยู่ในใจเขาเสมอนะคะ Playfulness นะคะ to recapture romance นะคะ allow your inner youthful spirit to fun to shine นะคะ ก็ ให้อนุญาตให้ตัวinner นะคะ ตัวความสนุกความเป็นตัวตนของคุณจิตใจของคุณความน่ารักของคุณนะคะ ให้มัน shining ฉายออกมานะคะ playfulness นะคะ ก็เป็นตัวของตัวเองนะคะ ยังไงคุณก็น่ารักเสมอสำหรับเขานะคะ Getting to know each other นะคะ as you reveal your innermost self to each other your bond deepens นะคะ เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ เปิดเผยตัวตนภายในของคุณนะคะ ซึ่งกันและกันนะคะ เพื่อให้คุณเข้าถึงจิตใจการอย่างลึกซึ้งนะคะ ได้รู้ตัวตนของแต่ละคนว่าจริงๆแล้วต้องการอะไรนะคะ แล้วก็สิ่งไหนที่มันจะ match กันนะคะ engagement นะคะ ก็จะมีการมั่นหมายนะคะ ความรักของคุณนะคะ Your love life is ascending เดี๋ยวนะคะ มองไม่เห็นตัวเล็ก <laughs> Your love life is ascending to a higher level of commitment นะคะ ชีวิตรักของคุณเนี่ยนะคะ มันก็จะไปสู่ commitment นะคะ คุณจะได้รับสถานะแล้วนะคะ มีการมั่นหมาย engagement นะคะ สำหรับวันนี้ โชคดี สวัสดีค่ะ